SCB Securities Present. Podcast by SCBS Research.
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Weekend Podcast by SCBS Research สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wealth Weekend Podcast ประจำวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม 2021 ฉบับนี้ชื่อตอนความผันผวนจาก Omicron จบหรือยัง สัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดการเงินปรับตัวลดลงรุนแรงจาก 1. การที่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ประกาศ Coronavirus สายพันธุ์ Omicron ซึ่งสามารถแพร่ระบาดได้รวดเร็วเป็น Variant of concern ขณะที่ประเทศต่างๆมีการห้ามนักท่องเที่ยวจากแอฟริกาใต้รวมถึงประเทศใกล้เคียงที่เป็น กลุ่มประเทศที่ค้นพบสายพันธุ์นี้เป็นครั้งแรก เข้าในประเทศของตน ขณะที่ผู้ผลิตวัคซีนบางรายเช่นโมเดอร์นากล่าวว่าประสิทธิภาพของวัคซีนในการป้องกันสายพันธุ์ใหม่ลดลง 2. นายเจโรม โพเวลประธานเฟดเข้าแถลงต่อคณะกรรมาธิการรัฐสภาโดยกล่าวว่ามีมุมมองต่อเงินเฟ้อผิดพลาดโดยปัจจุบันมองว่าเงินเฟ้อจะไม่ transitory หรือชั่วคราวและพร้อมพิจารณาพร้อมทำ QE tapering เร็วขึ้นโดยจะยุติในเดือนมีนาคมจากเดือนมิถุนายน 3. ตัวเลขการระบาดในยุโรปจากสายพันธุ์เดลต้ายังคงอยู่ในระดับสูงแม้ว่าจะมีปัจจัยบวกจากตัวเลขเศรษฐกิจโลกที่ประกาศในสัปดาห์นี้เช่นการจ้างงานภาคเอกชน หรือ ADP ของสหรัฐและดัชนี PMI ในหลายประเทศที่ปรับตัวดีขึ้นก็ตาม ซึ่งความเสี่ยง Omicron และการลดทอน QE ที่เร็วขึ้นทำให้ราคาสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึงสินค้าโภคภัณฑ์เช่นน้ำมัน ปรับลดลงอย่างรวดเร็วขณะที่ผลตอบแทนพันธบัตรลดลงแรงหลังจากนักลงทุนหันเข้าลงทุนสินทรัพย์ปลอดภัย ในส่วนของการวิเคราะห์เรามองว่าสัปดาห์นี้ตลาดการเงินผันผวนแรง หลังเพิ่งรู้จัก Omicron ก่อนทรงตัวเพื่อรอความชัดเจนเราประเมินว่าตลาดการเงินในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผันผวนรุนแรงนี้เนื่องจากเป็นการเพิ่งรับรู้การกลายพันธุ์ของโควิด -19 ซึ่งสายพันธุ์ Omicron โดยหากพิจารณาการปรับตัวลดลงของตลาดหุ้นทั่วโลกที่เฉลี่ย 5% จากระดับก่อนที่ WHO จะประกาศ ก็พบว่าใกล้เคียงกับช่วงที่เกิดการระบาดสายพันธุ์เดลต้า ดังนั้นในช่วงนี้นักลงทุนควรจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเรื่องการเปิดเผยประสิทธิภาพของวัคซีนปัจจุบันว่าจะสามารถต้านทาน Omicron ได้ในระดับไหน โดยถ้ายังเกิน 70% เชื่อว่าตลาดหุ้นยังจะฟื้นตัวต่อ ซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์หน้า แล้วต้องติดตามอะไรต่อไป ในสัปดาห์หน้าต้องติดตาม 3 ประการนะครับ ข้อแรกก็คืออัตราเงินเฟ้อหรือ CPI ของสหรัฐ ว่าจะยังคงปรับตัวสูงขึ้นกว่าเดือนที่แล้วที่ 6.2% หรือไม่ โดยตลาดคาดว่าจะปรับขึ้นที่ 6.4% 2. การเปิดเผยของผู้ผลิตวัคซีนว่ามีประสิทธิภาพในการต่อต้าน Omicron ได้ในระดับไหน โดยคาดว่าจะอยู่ในช่วงวันที่ 8 ธันวาคม 3. การประชุม FOMC ในวันที่ 14-15 ธันวาคม ว่าจะมีการลดทอน QE เร็วขึ้นอย่างที่ส่งสัญญาณหรือไม่ ส่วนคำแนะนำในการลงทุนเราประเมินว่า Omicron และการยุติ QE ที่เร็วขึ้น จะเป็นปัจจัยที่สร้างความผันผวนให้กับตลาดการเงินในช่วง 1-3 เดือนข้างหน้า ดังนั้นจึงแนะนำให้นักลงทุนเพิ่มความระมัดระวัง และใช้จังหวะ ของตลาดที่ลดลงในการซื้อสะสมเพื่อลงทุน โดยยังคงเน้นสินทรัพย์ที่มีคุณภาพดี ทั้งนี้เราประเมินว่าตลาดพัฒนาแล้วหรือ DM จะกลับมามีความน่าสนใจมากกว่าตลาดเกิดใหม่หรือ EM ในช่วงที่ความเสี่ยงการระบาดรอบใหม่ของโควิด -19 จะยังอยู่ไม่ว่าจะเป็นเดลต้าหรือ Omicron ก็ตาม อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมของ Wealth Weekend ติดตามอ่านได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วติดตามภาพสรุปเศรษฐกิจการลงทุนโลกแบบฟังง่ายๆได้ทุกวันเสาร์สุดสัปดาห์กับ Wealth Weekend Podcast by SCBS Research สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ